จ้ายตัดหน้าม้า จัดทรงอ่ะ วันนี้จ้ายมีจะไปทำผมนะคะ จะไปย้อมผม เพราะว่าตอนนี้ผมมันแบบติดเหลืองแล้วทุกคน แล้วก็จ้ายคิดถึงผมสีแดงของจ้ายมาก คิดว่าน่าจะทำสีแดงเข้มๆสีเดิมนะคะ ซาลอนเกาหลีที่เขาติดต่อมานะคะ ชื่อว่า The Hada Salon เพิ่งเปิดเลยที่ทองหล่อ แล้วคือเมื่อเช้าจ้ายรีบมากคือกิน Choice อีกแล้ว ถึงแล้วนะคะทุกคน ดีนะ ตรงนี้มีที่จอดด้วย ร้านอยู่ชั้นสองนะคะ ทุกคนจ้ายตัดหน้ามาครั้งสุดท้ายที่จ้ายตัดผมมาก็คือปีหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไม่ได้ตัดอีกเลย เพราะว่าตอนที่จะ grow out ว่ามันแบบรำคาญมาก มันเป็น process ที่แบบยาวมาก จริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะตัดเลย แต่เหมือนช่างถามว่าเอาผมมาไหม แต่ก็โอเคนะ ถือว่าเปลี่ยนลุคบ้าง อันนี้เดี๋ยวจ้ายจะกลับคอนโดนะคะ คือคืนนี้จ้ายจะต้องขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่นะคะมีจ้ายอยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็เลยแบบเออจะไปเที่ยวอะไรนิดหน่อย ไม่เชิงเที่ยวหรอกจริงๆจ้ายมีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าคุณแม่เป็นคนเชียงใหม่ ไปกินอาหารเหนือ ก็อาหารเย้า คือหม่ามีจ้ายอะเป็นชาวเผ่าเย้า คุณยายจ้ายจริงๆเสียไปแล้ว แต่ว่ามีพี่สาว เอ้ยพี่สาวหรือน้องสาว น่าจะน้องสาว ปกติช่วงหลังมาถ้าเกิดว่าไปเชียงใหม่ยายเหยียนก็จะทำอาหารให้กินแล้วก็อร่อยมากๆ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าอาหารเหยาอ่ะเป็นยังไง มาม่ามารับแล้ว อันนี้มากินร้านข้าวต้ม ชื่อข้าวต้มยงค่ะ
ชื่อร้านยงอยู่ตรงหลังมอ
วันนี้จะไปขึ้นดอยกันจะไปขุนช่างเคียน เป็นบ้านเกิดของหม่ามีจ้อยเองช่วงนี้เขามีดอกไม้บานพญาเสือโคร่ง เห็นเขาบอกว่าบนดอยน่าจะยังเหลืออยู่นะคะ ก็เลยจะไปดูที่ขุนช่างเคียนจ้อยตื่นเต้นมาก อืม อืม แล้วปกติหมายถึงว่าก็เปิดเป็นเป็นให้ให้พักอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
เป็นเป็นเป็นให้พัก ใช่อันนั้นหลังหนึ่งแล้วก็ข้างล่างอีกนี่ห้องหนึ่ง
อ๋อค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน บ้านสวนคาเฟ่นะคะ อยู่ตรงขุนช่างเคียน อันนี้เป็นคนรู้จักของมัมมี่ มีกาแฟ แล้วก็มีข้าวด้วย มีอาหารแบบมงด้วยได้สั่งไปเป็นมง style meal กับเฝอนะคะ เขาบอกว่าเฝออันนี้เป็น สูตรมาจากอเมริกา ให้มามีชิมก่อน
<laughs> นี่เฝอนะคะ มาบนดอยช่างเคียน อืม อร่อย ได้ไหม เอาทำไมมันเป็นไงอ้าว อร่อยนะ
อืม
ต้องอีกชามแล้วล่ะ
อากาศร้อนๆ เอ้ยอากาศเย็นๆ
อากาศหนาว
อากาศเย็นๆต้องกินร้อนๆ
ดีแล้วดีแล้วล่ะ
ทุกคนน่ากินมาก
ฮะ
อ้วนนะเขากินไม่ยอมอ้วนเขากินเยอะกว่าจุ้ยอีก
โอ้เขากินเยอะมากคนเนี้ย
แปลว่าระบบเผาผลาญเขาดี
แล้วบอกอันนี้นิ่มมากินเร็ว
ตอนนี้อยู่ Burger and Lobster นะคะ มากินดินเนอร์
Happy anniversary ไอ้อ้วน
แล้วเพราะว่าเป็นวันพิเศษเราก็เลย กินโค้กได้นะคะ วินิเกรต อ้าวทุกคนน่ากินมาก มี พาสต้า โอ้ขอบคุณค่ะ อืม ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะคะจ้ายกำลังเก็บของที่จะกลับบ้านที่พัทยา วันนี้เราจะไปบ้านครั้งแรกนะคะจ้ายกำลังเก็บพวกเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งเยอะมากเพราะว่าจะหิ้วไปถ่ายคลิป Favorite สองพันยี่สิบสาม ด้วย คือจ้ายอะยังไม่ได้ถ่ายเลยทุกคนแบบทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำอย่างอื่นนะคะ จะต้องรีบแล้วเพราะว่าจ้ายอะนัดทำเล็บไว้ที่ศรีราชาด้วยตอนเที่ยงต้องออกไม่เกิน สิบโมงครึ่ง อันนี้จ้ายเขียน list ไว้เมื่อคืนว่าจะต้องเอาอะไรไปบ้าง ซึ่งอะไรที่หยิบไปแล้วก็จะติ๊กออก กลับบ้านกันค่ะ อิ๊ว อิ๊ว ไหนมองหน้าหน่อยสิชิลอหน่อยสิ สอง อิ๊วมองกล้องเร็วอิ๊ว อุ้ย นี่มาทำเล็บนะคะร้านประจำแถวบ้าน ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะเพิ่งมาถึงบ้านเพราะว่าจ้าไปทำเล็บมาแล้วก็ไปเก็บของเคลียร์ของที่บ้านที่ศรีราชาด้วยแล้วตอนนี้ก็คือถึงบ้านที่พัทยาแล้ว พลินตุ้งแช่ นี่พลินพร้อมมากสำหรับ Chinese New Year กำลังจะขึ้นชั้นสองไปดูห้อง นี่อันนี้จะเป็นห้องสตูดิโอของจ้านะคะเดี๋ยวจ้าจะถ่ายคลิปตัดคลิปอะไรที่ตรงนี้เป็นห้องน้ำ Morning ค่ะวันนี้ที่บ้านจ้ามีไหว้ตรุษจีนนะคะก็คือวันนี้จะไปไหว้ที่รัตนประดิษฐ์ก็คือเป็นโรงไม้ที่แบบครอบครัวจ้าทำมาตั้งแต่รุ่นแบบอาม่าวันนี้เราจะต้องแต่งตัวแบบ เต็มเหนียวนิดนึง ตัวเรียบร้อยนะคะตรุษจีนก็ต้องใส่สีแดง อันนี้ก็จะเป็นเสื้อของ Jazz p o w นะคะจ้ายซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าใส่ซ้ำได้ไม่เป็นไร <laughs> เป็นแบบผ้ายืดๆ แล้วเขาก็จะมีแบบ glitter ในตัวนิดนึง แล้วก็อันนี้จ้ายใส่กับกระโปรงยีนนะคะ จริงๆตัวเนี้ยเป็นกระโปรงของอาโก ตั้งแต่สมัยก่อนนานมากแล้วนี่ของ Calvin Klein นะคะ
จะได้ให้ให้บอสไปต้อนรับ
กินอาหารเจ หมูกรอบ เอ้ยอยากกินข้าวเขามีข้าวด้วยว่ะ
หวัง
วันนี้ไหว้ของที่ออฟฟิศ
พี่เจอยู่อีซิเนลใจ
นี่จะไหว้ที่โครงการสองก่อนนะคะ ตุ้มหู เล่นใหญ่เวอร์
อ่ามันกลายเป็นหมา หมาเรียกอะไร
นี่นะคะอยู่ในช่วงจัดซองอังเปา รายชื่อผู้รับเหมา
เตือนให้
เตือนให้
เอาไปหกเลยเราเล่นเราเล่น แล้วหักโคเมนออก อันนี้อันนี้ใครอันนี้ช่างออฟอยู่ถูก
ขอบคุณค่ะก็ตัวตัวไกด์ค่ะ ของจุ้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นเรื่องที่แบบเขาบอกว่าต้องอ่าน The The Midnight Library น่า
เอาไปขวดเดียวพอเนอะ
มาช้อปปิ้งอยู่ที่วิลล่านะคะ แล้วก็ มีแต่ขนมเต็มรถเข็นเลย ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มมาซื้อของกินที่เป็นแบบของกิน ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จ้ายขึ้นไปข้างบนใช่ไหมจะไปเอาตัวเล็กลงมาจากห้อง ก็ไฟนาว่าตัวเล็กฉี่ใส่เตียง โอ้เซ็งมากอะ่ะ แล้วก็วันเนี้ยแม่บ้านก็คือกลับต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยไม่มีคนซักผ้าปูแต่ว่าจ้ายก็คือเอาไปใส่ตู้แล้วเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวจะกินผลไม้ จะกินเป็นแอปเปิลปลอบใจความเศร้า กำลังแบบเมามอย ปกติ และคอนโดอย่างชัด มัน เฮ้ยพระเอกตอนแก้มเหมือนกัน เอ๊ะหรือว่าลืมวะ